ก็กับการหาเงินออนไลน์นะครับ สวัสดีครับกับ JibJib channel นะครับ วันนี้ เห็นเพื่อนในกลุ่มโพสต์กันนะครับ เกี่ยวกับแอปนี้นะครับ เป็นการวิดีโอนะครับ หาเงินฟรีเข้า บัญชีของเรานะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ ชื่อแอปว่า VIVIEN นะครับเครื่องผมล่าช้านิดนึงนะครับ
โอเคนะครับสู่หน้าลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่สแกน QR code ของเพื่อนๆไปนะครับ ก็มาทำตามพร้อมกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมจะกรอก เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ โอเคนะครับ ใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับ กรุณาใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับ 6768 รหัสที่อยู่ทางขวามือนะครับ แล้วก็รอกรอกรหัสยืนยันทาง SMS นะครับ โอเค กดรับรหัสนะครับ 386232 นะครับ 386232 นะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านครับ โอเคนะครับ พอจากนั้นแล้วนะครับ เขาก็จะมีขั้นตอนการเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ เห็นด้วยไปนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็สมัครมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บันทึกนะครับ โอเค ตอนนี้ไปดูในส่วนของรายได้นะครับ เขาบอกว่ารายได้ของสมาชิกนะครับ VIP 0 นะครับ การชมต่อ 5 ครั้งต่อ 1 วันนะครับ ก็จะได้รวมกัน 15 บาทต่อ 1 วันนะครับ ส่วนที่ VIP 1 2 3 4 น่าจะเป็นการ เสียค่าสมาชิกนะครับ ผมไม่แนะนำแล้วกันสำหรับการหาเงินฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของ การเล่นโดยการหาเงินฟรีดีกว่านะครับ ส่วนข้อมูลส่วนตัวนะครับของผมก็ได้ รหัสการเชิญมานะครับ ถ้าใครสนใจก็ เลขนี้ได้เลยนะครับ รหัสการเชิญ 8901794 นะครับ กระเป๋าสตางค์ของผมนะครับ ตอนนี้ก็ ยังศูนย์นะครับ เป็น VIP 0 อยู่นะครับ เราจะไปลองดูสัก 1 วิดีโอนะครับ มีค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ แล้วก็รายได้จากการแนะนำด้วยนะครับ รายได้จากการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ ก็จะได้ 12% จากผู้ใช้ A นะครับ ก็ใครที่สมัครแล้วสนใจก็เข้ามาอ่านกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของการดูวิดีโอเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาคลิกตรงหน้าวิดีโอนะครับ ก็มีวิดีโอขึ้นมานะครับ ลองกดเข้าไปดูครับ
แล้วก็มาถึงไฮไลท์
เสียงคลิปก็ค่อนข้างจะดังนะครับ ก็ขอปิดเสียงคลิปไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูวิดีโออันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวลองปิดดูก่อนนะครับ โอเค ต่อไปเราจะคลิกตรงที่เริ่มดูแล้วนะครับ ครับในส่วนคลิปนี้นะครับ ก็เสียงค่อนข้างดังจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าฟังเสียงผมแทนแล้วกันนะครับ กับเสียงคลิปนี้ค่อนข้างดังมากนะครับ ผม ไม่อยากจะ ให้มันรบกวนท่านนะครับ ตอนนี้ผมดูไป2แล้ว เดี๋ยวผมจะคลิกมาดูส่วนของรายได้นะครับ ข้อมูลส่วนตัว อ้าว ตอนนี้ผมมีเงินเข้ามาแล้ว 6 บาทนะครับ ในกระเป๋าสตางค์ของฉันนะครับ ข้อมูลนี้ได้มาแล้ว 6 บาท โอเคนะครับ พอจะเข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยว ลองคลิกตรงเริ่มดูบ้างนะครับ ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมดูไป3นะครับ เหลืออีก2วิดีโอนะครับ ไปกันเลยครับ สามารถมีคำว่าปิดให้ด้วยนะครับ ก็ดูเสร็จก็ปิดนะครับ ตอนนี้ผมดูไป4ครั้งแล้วนะครับ วิดีโออันสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะดู ไปกันเลยครับ 15 วินะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมดูไปแล้ว ปั๊บ ยอดของผมตอนนี้รายได้วันนี้เขาบอกว่า 15 บาทนะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงการถอนเงินนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ กระเป๋าสตางค์ยัง 6 บาทอยู่เหรอ เดี๋ยวนะ ประวัติการถอนยังไม่มี ประวัติการจ่ายก็ยังไม่มีนะครับ ต้องรอให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนของ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยว ผมจะ แปะลิงก์หรือว่าแปะ ไอตัว QR นะครับ ไว้ให้เพื่อนๆได้สแกน สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะครับ ไปติ๊กตรงส่วนของการเชิญเพื่อน เชิญครบ 10 นะครับ รับทันที 50 บาทนะครับ แต่ละคนได้รับเชิญ 30 ผู้ใช้ที่ถูกต้องนะครับ รับทันที 150 บาทนะครับ และเชิญได้ 50 คนนะครับ รับไป 400 บาท ถอนได้โดยตรงนะครับ การผูกน่าจะผูกกับบัญชีนะครับ บัญชีแบงก์ธนาคารของเรานะครับ รางวัลก็เป็นตามนี้เลยนะครับ ส่วนการอัปเกรดนี่ผมขอไม่แนะนำแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ กดเชิญนะครับ แล้วก็ เป็นคัดลอกลิงก์นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ แปะ QR code ไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค ใครที่สนใจเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ใครสนใจฝาก กดไลค์กดแชร์JibJib channel ด้วย แล้วก็ใครที่สนใจในคลิปนี้ก็ สมัครตามลิงก์ได้เลยหรือ QR code ได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ